สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการใช้บอทเทรดของเว็บเทรด gate.io นะครับ ก็เว็บ gate.io นี่คือเป็นเว็บเทรดของน่าจะเป็นของจีนนะครับ โอเค ก็ วิธีการสมัครอะไรพวกนี้นี่ผมไม่ต้องไปสอนเนาะแบบคนอื่นก็คงสมัครเป็นแล้วใช่ไหม ถ้าใครสมัครไม่เป็นก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปวิธีการสมัครนะครับ โอเคแล้วก็มาไอบอทนี่มันมีอยู่2บอทเนาะ มันจะมีบอทกิจกับบอท ใช้สัญญาณในการซื้อขายเนาะ C อะไรเนี่ย CTA เนาะ แล้วก็อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกครับโอเค ก็มาดูกันเลยนะครับในการใช้บอทแล้วก็มาที่หน้าเมนูนี่เนาะนี่อยู่หน้าเมนูนี้แล้วก็กดเข้าไปแล้วมันจะเด้งหน้านี้ใช่ไหม แต่นี่ผมจะมาสอนวิธีการใช้บอท ไอ้นี่เนาะ ไอ้บอทกำหนดกลยุทธ์เนาะเช่นพวก MACD RSI อะไรเนี่ย Moving Average หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ RSI อะไรพวกเนี้ยเราสามารถมาใช้กลยุทธ์ในการเทรดได้เนาะแล้วแต่กลยุทธ์ การเทรดเนี่ยคุณต้องมีกลยุทธ์ของตัวเองก่อนนะครับในการเทรดก็มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะกลยุทธ์ในการเทรด เราสามารถ backtest ได้ด้วยเนาะเราจะ test backtest อะไรเนี่ย เดี๋ยว backtest เนี่ยค่อยดูทีหลังเนาะโอเค เราก็มา สาธิตกันเลยว่าวิธีการตั้งค่าบอทยังไงผมจะตั้งค่าให้ดูเลยเพราะว่าผมจะตั้งค่าบอทเพิ่มด้วยไงโอเคแล้วก็ที่เมนูอันนี้นะครับสีเขียวๆผมเขียวๆไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเดี๋ยวแปลภาษาไทยก่อน สร้างกลยุทธ์โอเคนะครับเรามาสร้างกลยุทธ์กัน โอเค ปึ๊บ แล้วก็เลือกเหรียญที่เราจะเทรดนะครับ บางเหรียญนี้มันเทรดไม่ได้นะครับเพราะว่า volume มันไม่มีไม่ใช่ volume มันไม่มีแบบเส้นมันไอ้กลยุทธ์ที่เราใช้อะมัน น้อยเกินไปอ่ะแบบ เวลาที่เหรียญมันเกิดมันน้อยเกินไปมันก็เลยใช้สัญญาณอะไรพวกนี้ไม่ได้บางเหรียญนะครับ โอเคเอาเป็นเหรียญทรอนแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็เราสามารถเลือกเลเวลเลทได้นะครับเลือกได้ยัน 10x เลยแต่ว่าวันนี้นะว่าใช้ 1x ก็พอนะครับเพราะว่า ไอ้พวกนี้นี่เราใส่ไป1เหรียญมันก็ซื้อทั้ง100เหรียญเลย100เหรียญเลยขึ้นไป 10% แล้วก็ขาดทุน 10% เอ้ยไม่ใช่ดีได้กำไร 10% พูดผิดนะครับขอโทษด้วยนะครับโอเค แล้วก็ถ้าลงก็เราก็ขาดทุนตามที่มันลงนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราเพิ่มเลเวลไป 2x เท่ากับว่าเราขาดทุน2เท่ากำไร2เท่านะครับ อันนี้ก็10เท่าเหมือนกันถ้าเราใส่ไป 10x นะโอเค ก็คืออันนี้ basic ในการใช้ leverage เนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจก็ใช้อีก 1x ก็พอนะครับเพราะเราใช้ leverage เยอะมันเสี่ยงเกินไปเสี่ยงที่จะโดนล้างพอร์ตนะครับเงินคุณหายโอเค แล้วก็อันนี้คือจำนวนเงินที่เรามีในกระเป๋านะครับผมมีอยู่แค่100เหรียญก็ใส่ไป100เหรียญเลย โอเคใส่ไป100เหรียญ ใส่ไป200เหรียญไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมมีแค่100เหรียญโอเค แล้วก็อันนี้ auto stop loss ก็คือในการหยุดขาดทุนนะครับผมจะใส่ไปที่50เพราะว่ากลยุทธ์ผมนี่ใส่ไปประมาณ50มั้ง ใส่ไป10ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ใส่แล้วแต่ ไม่รู้เหมือนกันโอเค แล้วก็ในการตั้งค่าก็คือ เลือก time frame กี่ชั่วโมงก็ได้ครับที่คิดว่าได้กำไรนะโอเคครับที่อันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูเฉยๆโอเคผมจะตั้งไว้4ชั่วโมงในการสาธิตในการใช้บอทนะครับ แล้วก็เราก็เลือกสัญญาณในการเงื่อนไขในการเปิด position คุณก็จะเลือก อะไรก็ได้ที่คุณจะเลือกในการซื้อขายนะครับ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวขอตั้งของผมแป๊บนึงนะครับ นี่ตั้งไว้เท่าไหร่วะ12แล้วกัน 12แล้วก็อันนี้ตั้งไว้26แล้วกัน โอเค แล้วก็คุณอย่าลืมนะครับ ว่าตั้งไอ้ตรงกลางนี้ด้วยนะครับ ว่า ให้แบบว่า ราคาอยู่อะไรเนี่ย อยู่เหนืออยู่น้อยกว่า12อะไรเนี่ย ให้มันซื้อแล้วก็ให้มันปิด position ตามเงื่อนไขของมันนะครับ มากกว่าน้อยกว่าก็คือเหมือน ถ้าเส้นอะไรนะ12มากกว่า26ให้ทำการซื้อแล้วก็12น้อยกว่า26ให้ทำการขายเนาะ มันน่าจะประมาณนี้แหละครับโอเค แล้วก็อันนี้สถานะการ แนะนำว่าเป็นการซื้อเนาะเพราะว่าไม่ได้ผมแนะนำไม่ได้ ไอ้ที่ผมเคยเจอผมเล่าประสบการณ์ดีกว่ามันไม่ใช่การแนะนำ โอเคผมเล่าประสบการณ์ว่าถ้าผมตั้งขายแล้วมันไม่ค่อยได้กำไรไม่รู้ทำไมผมก็เลยตั้งซื้อเอาไว้แล้วก็4ชั่วโมงนี้ก็ตั้งแล้วแต่คุณเลือกเลยแต่ว่าถ้าตั้งตามเฟรมต่ำๆมันค่อนข้างจะ แล้วแต่กลยุทธ์ของใครนะพูดไม่ได้โอเค ก็ในการตั้งค่าบอทก็ประมาณนี้เลยครับแล้วก็กด ยืนยันเข้าไปครับแล้วก็ใส่ โอเค ทีนี้ก็สามารถทีนี้บอทของเรารันไปแล้วเราก็มาเช็คที่ตรงนี้ได้ นี่ก็คือที่ใส่ไปเนาะครับตรงนี้ก็คือบอทที่เรารันไปแล้วก็ตรงนี้กดหยุดเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือรายละเอียดที่มันทำการซื้อขายนะครับเนี่ยออเดอร์มันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ อันนี้ก็คือที่เราตั้งค่าไว้นะ ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะ เนี่ยมันจะซื้อขายออกซื้อขายออกอันนี้ก็คือซื้อไป2ครั้งเนาะ โอเคก็เท่านี้แหละครับบอท ก็ไม่มีอะไรมากนะในการตั้งค่าบอทเทรดอันนี้ก็มีอันนี้ขาดทุน10%ก็มี 5% ก็มีนะ โอเคก็ตามปกติเนาะในการซื้อขายนะครับ ก็การใช้บอทก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่นี้เองแล้วก็พวกบอทกิจนะครับ พวกบอทกิจนี่มันเป็นการวางโซนราคาเนาะในการซื้อขายนะไอ มันซื้อขายมันซื้อขายขายตลอดนะครับ เป็นวางบอทกิจก็คือ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายคลิปหน้าดีกว่า ถ้ามีคนสนใจเนาะโอเคคงไม่มีใครสนใจหรอกแต่ผมค่อยไปทำคลิปหน้าเดี๋ยว คลิปนี้ผมพอไว้แค่นี้ก่อน โอเค ก็ทำนี้นะครับในการวางบอทซื้อขายอัตโนมัติของโปรแกรมนี้ แต่ว่าคุณจะเอาเครื่องมืออื่นมันไม่มีนะ มันมีแต่เครื่องมือ basic basic นะครับ โอเคก็บอทฟรีก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม ไม่ต้องลืมนะครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ กดไลค์ผมก็โอเคแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ไปละ ขอบคุณนะครับ